สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะหมิวมีไอเทมเด็ดมาแนะนำนะคะ เป็นไอเทมสุดโปรดในตอนนี้ของหมิวเลยนะคะ ก็คือนี่เลยจ้าเจ้าสเปรย์น้ำแร่ของอีฟนั่นเองนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์หมิวมากไม่ว่าจะเป็นสรรพคุณหรือว่าราคานะคะนี่ขวดละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ คือแบบดี
ฉีดปุ๊บจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน้าทันที เหมือนกับการเติมน้ำให้กับผิวหน้า หน้าคุณจะดูชุ่มชื้น ดูสุขภาพดีค่ะ
นี่ อันดับแรกคือมันสดชื่นมาก แล้วก็ได้กลิ่นของดอกกุหลาบอ่อนๆนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ในสเปรย์น้ำแร่อีฟนะคะ ยังมีส่วนผสมจาก Organic Rose Water นะคะ ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็บรรเทาผื่นแดงนะคะ แล้วก็ผิวอักเสบด้วยค่ะ
ช่วยปรับสมดุลผิวของผิวหน้าก่อนแต่งหน้าด้วยนะคะ
ตัวนี้ใช้ก่อนแต่งหน้าก็ได้ก็คือฉีดก่อนแต่งหน้าแล้วก็ลงสกินแคร์เพื่อจะให้สกินแคร์เนี่ยซึมลงผิวได้ดีขึ้นนะคะ
ฉีดตัวสเปรย์น้ำแร่อีฟนะคะ เพื่อล็อกเมคอัพของเรานะคะ ให้ติดทนอยู่ทั้งวันเลยนะคะ
หรือถ้าใครลงก่อนแต่งหน้านะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวหน้าเรานะคะ เวลาก่อนที่เราจะลงพวกครีมบำรุงต่างๆ ตัวนี้มันจะช่วยผลักเข้าไปในการช่วยบำรุงให้แบบซึมดียิ่งขึ้นนะคะทุกคนค่ะ
เวลาฉีดจะรู้เลยนะคะว่าไม่แสบหน้าเลย คือเป็นน้ำแร่บริสุทธิ์ไม่แสบผิวหน้าเลยค่ะ แล้วก็จะล็อกเครื่องสำอางช็อตแบคทีเรียนะคะ จะไม่ทำให้เกิดสิวค่ะ
ไม่รู้สึกว่าสิวผดนะคะ มันลดน้อยลงนะคะ ทุกวันนี้ก็คือแบบมันแทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ
ระหว่างวันเวลาเราฉีดนะคะบอลก็จะบอกให้เลยว่าเราเอาออกไปห่างจากหน้าเราประมาณนี้ได้เลย นี่เราฉีดได้เลยเราจะดูเห็นได้เลยว่ามันไม่เป็นคราบนะคะ ก็คือระหว่างวันมันไม่เป็นคราบแน่นอน
ตัวนี้นะคะฉีดได้ทั้งวันเลยนะคะ ให้ความชุ่มชื้นให้ความสบายผิวมากๆเลยนะคะ
อย่างชอบมากที่สุดเลยก็คือตัวนี้มีเทคโนโลยีคือ Nano Silver นะคะ เข้าไปช็อตแบคทีเรีย
ช่วยช็อตแบคทีเรียแล้วก็ช่วยเติมน้ำให้ผิวนะคะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ เวลาที่ฉีด แล้วเวลาที่เราแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วฉีดเนี่ย ตัวนี้ยังจะช่วยบล็อกเครื่องสำอางได้ด้วยนะคะ
ตัวนี้เขายังช่วยปรับสมดุลผิวของเราไม่ให้ตึงจนเกินไปนะคะ วิธีการใช้นะคะก็จะถือให้ห่างจากผิวเรานะคะ ห่างจากหน้าเราประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ฉีดไปเลย ฉีดให้ทั่วหน้าไปเลยนะคะ สาวๆ หลายๆ คนนะคะ ที่กำลังมองหาเจ้าตัวสเปรย์น้ำแร่นะคะ เกิลก็ขอแนะนำเจ้าตัวสเปรย์น้ำแร่ของอีฟคนนี้เลยนะคะ ราคาแค่ 150 บาทเท่านั้นนะคะ